มาสวัสดีจ้าพี่น้อง มาพอกันอีกแล้วมื้อนี้ มาเฮ็ดกับข้าวพี่น้อง
แม่น้ำตาลบ่
น้ำตาลอยู่ข้างหลังแม่เนี่ย อันนี้น้องบีจะ ไอ้กะทิแล้วก็พริกแกงนะพี่น้องเด้อ เดี๋ยวจะเคี่ยวก่อนเคี่ยวพริกแกงกับกะทิก่อน ให้มันแตกมันซะก่อน มั่วปะมั่วมั่วเตาฟืนปะ ขอไพ่ภาพน้ำเด้อพี่น้องเด้อ
แม่เก่งไหม
หลังจากที่ในที่เขากะนี่เป็นป่า จะแกงกะทิปลาช่อนแล้วกะ ปลาดุก ลงไปเลยพี่น้อง เดี๋ยวเขากะปล่อยให้มันสุกจังหน่อยคนให้มันเข้าเครื่องแกงไว้สักก่อน น้องบีถือกล่องมือเดียว ขอไปในความบ่สะดวกนะ เห็นไหม ลาเอาฝาหมอใหญ่ให้แม่น้ำแน่ลูกแม่ลืมหยิบออกมาหัน
ไหนแม่
ว่างอยู่เตียง นะหลังจากขั้นตอนนี้เดี๋ยวน้องบีขอเติมน้ำลงไปจักน้อยก่อนพี่น้อง น้ำน้ำน้องบีเทใส่หนีมากว่าสิใส่หมอนี่ยานมันหน่อยโพด อึบ
แม่ฟ้าหมอ
ฝาไงเออ เดี๋ยว เอาปิดได้แล้วไป
ว้า
ไปกิน บ่ทันได้ได้กินได้พี่น้องน้องบีบอกน้องพิมพ์ไปกิน <laughs> เขาเพิ่น มันเพิ่นเลิกโรงเรียนมา เลิกโรงเรียนมาก็จะหิว แม่ซื้อโตเกียวไว้ให้บ่กิน แม่ก็เลยไปต้มเส้นก๋วยเตี๋ยวให้ ต้มเส้นก๋วยเตี๋ยว มันเหลืออยู่ในตู้เย็นเมื่อคืน สวัสดีค่ะหรือยังเลิกโรงเรียนมา อุ๊บผมสีเขาอันนั้นอยู่ โอ้ยเฮ็ดแล้วหรอประการบ้าน ฮะ
ไม่เห็น
การบ้านเพิ่นได้เฮ็ด
ไม่ยาก ใช่ปะ
กินซะก่อน อ๋อ โอเค กินข้าว
มันมันไม่นานนี่อีก
จ้าค่อยเฮ็ดไปกินข้าวให้มันแล้ว กินแล้วแล้วไปอาบน้ำออกซะก่อนได้ยินบ่แม่บอกเราแฮงมาเฮ็ด มันแฮงบ่ได้เคิก เดี๋ยวแม่ไปเตรียมของก่อน แม่น้องเบียวกับคู่ไปหั่นผักใส่ก่อนพี่น้อง หั่นผักไว้ทางล่าง เฮ็ดอยู่ผู้เดียวก็อาจจะเป็นภาพ ที่ วินวินหัวในเด้อขออภัยไว้เด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าน้องบีเฮ็ดกับข้าวแม่เราอยู่ทงไหม อันนี้ก็จะเป็น กะทิน้องบีเปิดใส่เกี๊ยวอันนั้นว่าหันนี่ อันนี้ก็จะเป็นรสดีเครื่องปรุงเฮารสดีผงนัว น้องบีจะใส่เป็นน้ำตาลแล้วก็ซอสแม็กกี้ลงไปนิดนึง อันนี้ก็จะเป็นโหระพา ใบโหระพาแล้วก็ต้นหอม นี่บ่ทันได้ล้างเด้น้องบีเพิ่งเอาได้มาอันนี้ก็จะเป็นวุ้นเส้นเส้นสดไหมพี่น้อง แล้วเฮาสิมาแกงกะทิ ย่าเราอยากแกงปลาใส่วุ้นเส้นใส่กะทิว่าซั่น ก็เลยได้ไปเข้าไปในตลาดพอดีไปหาน้องพิมพ์น้องบีเลยไปซื้อของซะก่อนให้กลับออกมารอรับลูก เนาะเดี๋ยวน้องบีขอเตรียมผักล้างผักไว้ซะก่อนพี่น้อง น้ำอยู่ฝาตู้เย็นเด้อมันแห้งเย็น เดี๋ยวน้องบีขอเตรียมผักก่อนเด้อแป๊บนึง นี่เป็นผักที่น้องบีหั่นแล้วพี่น้องหั่นแล้วก็แช่น้ำไว้เนาะส่วนอันนี้มันมันหลายพี่น้องมันกำสิบบาทมันกำมาไงนึงน้องบีเลยแบ่งไว้ เดี๋ยวเข้าไปเมืองหมอเขาก่อน หม้อเดือดหรือยัง โอ้โห หม้อเดือดแล้ว เดี๋ยวเขากสิมา ถึงขั้นตอนการปรุงเดี๋ยวน้องบีขอเปิดฝาด้วยเพราะว่าน้องบีจะปรุงรสชาติพี่น้อง เดี๋ยวน้องบีสิปรุง แป๊บหนึ่ง มาเดี๋ยวเราไปปรุงรสกันเลยพี่น้อง น้องบีจะขอใส่ซอสแม็กกี้ ซอสแม็กกี้เฮากะเอาเด้อ ลงไปนิดหน่อย กะเอา แล้วก็จะเติมอันนี้น้ำตาลน้องบีใส่ซ้อนหนึ่งซ้อนแกงเด้อพี่น้องแต่ว่ามันตักบ่ได้น้องบีเลยเทใส่ฝาไว้ เนาะหนึ่งช้อน ซ้อนซ้อนตักสดแกงบ้านเฮานี่แหละ แล้วก็อันนี้จะเป็นรสดี น้องบีกาเอาเด้อ รสดี วินบ่วินขออภัยไว้ก่อนเด้อ อันนี้ก็จะเป็น ผงนัวพี่น้อง ผงนัวตามความมักเด้อ ผงนัว โอ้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  คนคนน้อยนึงได้อย่าคนแห้งพี่น้องมันปลามันสุก เพราะว่ามันสุกแล้วได้น้องบีแห้งปรุงรส ให้มันสิเละ เดี๋ยวขอชิม น้ำก่อน อืม บาดนี้น้องบีขอเติมน้ำลงไปก่อนเด้อ <coughs> น้ำที่เราเตรียมไว้ น้องบีก็จะเทลงเลยพี่น้อง ขวมบึบเลย น้ำสิหน่อยหรือสิหลายหน่อยบ่ ขั้นตอนนี้เราให้หม้อมันเดือดอีกสักก่อนเด้ ให้หม้อมันเดือด ปิดฝาไว้ พอหม้อมันเดือดเสร็จแล้วแห้งสิไปเอา เส้นลง เส้นลงแล้วก็เป็นผัก ตามด้วยเส้นตามด้วยผักของเรานี่แหละ แล้วเราก็ รอชิมรส รสอีกรอบนึง ว่ามันพอดีบ่คันมันพอดีเราก็บ่ต้องปรุงคันมันบ่ทันพอดีเราก็แฮ่ง ปรุงอีกเนาะ แล้วน้องบีขอ ไปเอาน้ำอีกนิดนึงก่อนพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นวุ้นเส้นเนาะพี่น้อง วุ้นเส้นน้องบีตัดเครื่อง ตัดเครื่องเดี๋ยวเดี๋ยวขั้นตัดหลายมันจะเละ นะ เดี๋ยวรอให้หม้อเดือดสักก่อนพี่น้อง หม้อยังบ่ได้เดือด ยังบ่ได้เดือดเห็นบ่ ให้หม้อน้ำมันเดือดไปสักพักนึงพุ่น เฮาแห้งเอานี่ใส่อิหยังก็ลวก
หัวเนี่ย
เฮ็ดไปผ่านไปน้องพิมพ์ว่าน้องพิมพ์ก็ยังกินบ่ทันได้อิ่มคือเก่าหั่น โอ้ย เลิกโรงเรียนมาจั่งซี้ล่ะพี่น้อง หิวทุกมื้อ ส่วนน้องไม้บ่ทันได้เลิกน้องไม้รอขึ้นมานำรถ เพราะว่าหม้อใหญ่เพิ่นจะเลิกประมาณสี่โมงแหมพี่น้องส่วนรถเพิ่นสิไปรับอีกเนาะ น้องพิมพ์เพิ่นเลิกบ่ายสาม แล้วน้องพิมพ์มันอยู่นอกน้องไม้พูนอยู่ในอำเภอ อยู่ฝากออกไปทางพุ่นอีกมันเขาในเมืองมันไกล
ต่อเมื่อ
มันอันตรายน้องบีเลยบ่อยากไปส่งลูกปานใดน้องพิมพ์ขึ้นมอก็จะปล่อยให้ขึ้นรถรับส่งไปนำเอื้อย เพราะว่ามันอันตรายขี่มอไซค์จักคนส่วนหน้าส่วนหลังเนาะ ป๊าดฮ้อนเอาแห้งพี่น้อง
แม่เขียนก่อนจะไปอาบน้ำดีบ่
เอาไปเขียนข้างหน้าบ้านเด้อมันฮ้อน
แม่เส้นเหลือนิดเดียวจะอิ่มแล้ว
เอาไปเทให้ไก่ไป
กินไปอิ่มไป
กินไปอิ่มไป นี่ เดี๋ยวยำนะคะก็ยังสิเติมกะทิลง กะทิน้องบีใส่ป๋อง อันนี้ป๋องขนาดห้าร้อยมิลลิกรัมเด้อพี่น้องเด้อ นี่ ห้าร้อยอีหยังเขาเจ้าเอิ้นมิลลิกรัมบ่หรือ นี่มอล่อนะ เนาะมิลลิมิลลิลิตรหรือมิลลิลิตรลิตรลิตรโอ๊ยอีหยังบุบ่รู้ เอ้ย เฮ็ดผู้เดียวหมุนอยู่ผู้เดียวจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เพราะว่าแม่เราก็ยากอยู่ทง ก็เลยเฮ็ดผู้เดียวถ่ายเฮ็ดไปนำถ่ายคลิปไปนำโอ้ยหม้อเดือดหม้อเดือด อืม นะ ช่วงขณะนี้ขอเติมกะทิลงเด้อพี่น้องเด้
อุ้ยหอมอ่ะแม่
อ หอมบ่ลูกอืมเติมกะทิลง หม้อเดือดแล้ว กะทินี่น้องบีใส่หมดเลย เฮ็ดเป็นน้ำยาขนมจีนก็ได้เด้อ บ่ให้เหลือประโยชน์เด้เสียดาย
ทางอยู่นั่น
ทุกอย่างมีค่านะคะ เดี๋ยวน้องบีเสียวนี่ไปรุ่นชิงโชค ทุกอย่างมีค่า นี่แล้วนะคะสิเติมวุ้นเส้นลงไปเลยให้คนเทียเดียวไหม คนได้หลายบ่ได้ <laughs> เดี๋ยวปลาน้องบีเละ เดี๋ยวน้องบีขอเอาผักก่อน
เอาสิฮู้ว่าแลกคิดบ่ได้จังได
มันบีบบ่ออกมันก็ถือว่ามันหมดลูก เพิ่นว่าลิขิตเฮาสิฮู้ได้จั่งใดว่ามันหมดว่าซั่น นี่ก็จะเป็นผักที่เราเตรียมไว้ นี่แล้วเราก็สิเอาลงไปเลย เนาะนี่ก็เสร็จเรียบร้อยพี่น้องโอ้ยขออภัยภาพ ภาพน้องบีบ่นิ่งเด้อขอโทษขออภัยไว้นำ ก็สิคนนิดหน่อยพี่น้องคนแห้งบ่ได้เด้ เดี๋ยวปลาจะเละก็ปล่อยให้มันเดือดอีกรอบนึงน้องบีแห้งสิปรุงหม้อ พอใส่กะทิแล้วเดี๋ยว ขณะนี้น้องบีขอชิม ซิมน้ำอีกรอบนึงเด้อ เออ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 ความหม้อโอ้ย อืม พ่อเลยจ้าพี่น้อง บ่ต้องใส่หยังอีก เดี๋ยวเด้อบ่ทันได้ปิดฝาหม้อน้องบีสิถ่ายให้มึงซะก่อน เห็นบ่ ป๊าดใส่หม้อหม้อขนาดนี้เลย สำหรับ เมนู แกงปลาใส่วุ้นเส้นใส่กะทิพี่น้อง นะไปลองไปเฮ็ดกินเบิ่ง ทุกขั้นตอนที่น้องบีพาเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะก็อย่าลืม ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนำด้วยพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้แล้วก็คลิปที่ผ่านมา เห็นบ่ เดี๋ยวสิเท้าให้มึงสักก่อนเท้าแห้งบ่ได้ <laughs> ตอนปลาคือเก่านี่พี่น้องกับปลาคอปลาดุกพร้อม เฮ็ดเองกับมือเนาะเดี๋ยวน้องบีปิดฝาหม้อ เดี๋ยวก็สิปรุงลงไปมันเดือดพักหนึ่งก่อน นี่สำหรับขั้นตอนก็เสร็จเรียบร้อยพี่น้องก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้น้องบีนำเด้อสำหรับคลิปนี้แล้วก็คลิปที่ผ่านมาเดี๋ยวน้องบีขอตัวไปเก็บของเก็บหยังก่อน ขอบพระคุณหลายๆสำหรับ ที่พี่น้องยังให้กำลังแรงใจน้องบีให้เฮ็ดคลิปให้สู้ต่อๆไปเนาะ ไปก็มื้อนี้พี่น้องกราบสวัสดีจ้า